โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
มีคาราโอเกะที่บ้านแล้วน้องหวานชอบร้องเพลงที่ไม่ใช่เพลงดังของเขาอะเป็นเพลง
อ่าเพลงอ่า
เพลงหน้าบี
เพลงหน้าบีอย่างเงี้ยค่ะหันมาถามหวาน เพลงใครหรอก็เลยลงมาเลยถามเฮ้ยเมื่อกี้ร้องเพลงใครบอกอ้าวเพลงพี่กวางไงพี่มีเพลงนี้ด้วยหรอเขาบอกว่าโอ้ยอันนี้หนักแล้ว <laughs> นี่ไม่รู้แล้ว
คุณสมบัติของเขาข้อแรกครับเขามีความสามารถในการพูดซ้ำแล้วเวลาเขาชวนคุยจะอย่างงี้พี่กวางพี่กวางต้องสะกิดด้วย
ไม่ใช่ว่ะขอเบรกเขาเป็นคนจะได้ยินในสิ่งที่เขาอยากได้ยินแต่ถ้าเขาไม่อยากได้ยินต่อให้หวานพูดใส่หูเขาเขาก็จะไม่ได้ยินนี่เรื่องจริงนะคะ
อ่า
เขาบล็อกได้
มันช่วงเมาหนูมาเมากับพี่ทำไมอีกอะ
เอาเหรอ
เลยช่วงไปแล้ว
ไม่รู้
พูดซ้ำๆอ่ะไปหนึ่ง
อ่ะ
พูดซ้ำบ่อยมาก
ละ
สอง
สองคือเห็นบ้านสกปรกไม่ได้เลยครับ
เอาดีที่ถ้างั้นนี่ดี
คือ มันตอนแรกๆดีครับแรกๆก็รู้สึกเออดีนะแบบโอ้ยมีนิสัยแบบเป็นแม่บ้านเป็นแบบ
อ่ะ
wife material นะแบบทำวงทำบ้านเห็นอะไรตกนิดตอนไหนเก็บหมดพอสักพักมันเริ่มเยอะครับเริ่มเยอะเกินไปอย่างเช่นแบบ ทำกวาดบ้านเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับห้าครั้งต่อวันอันนี้คือน้อยมากแล้วนะครับห้าครั้งคือเผลอไม่ได้เผลอหันไปหยิบไม้กวาดเผลอหันไปถูพื้นมันกลายเป็นปัญหาครับเพราะว่ากวางอ่ะไม่ชอบทำแล้วพอเรานั่งเฉยๆไม่ช่วยเราก็รู้สึกผิดออกไปช่วยก็เกะกะก็ไม่รู้ทำยังไงดีจนจนเคยทะเลาะกันครับผมก็กวางก็เลยต้องบอกเขาตรงๆว่าเธอฉันน่ะไม่ชอบทำงานบ้านนะฉันบอกไว้ตรงๆเลยแล้วกันนะ <laughs> เพราะฉะนั้น
ได้ได้
ถ้าเธอชอบ ทำไปเลยแต่ว่าอย่ามางอนว่าที่ที่พี่ไม่ทำนะ
ฉันไม่ไม่ช่วยเลยอะไรเงี้ย
อ่าเพราะว่ากวางอ่ะจ้างแม่บ้านให้แล้วจ้างคนสวนให้แล้วเครื่องล้างจานก็ซื้อให้แล้วเครื่องดูดฝุ่นก็ซื้อให้แล้วหุ่นยนต์ดูดฝุ่นก็มีทุกอย่างครบหมดแล้วนะเพราะนั้นถ้าฉันไม่ทำอย่างงอนนะครับเขาก็ตกลงกันก็โอเคเข้าใจจนกระทั่งเจออีกปัญหาหนึ่ง
อ่า มีแล้ว
คือบ้านกวางอาจจะมีปาร์ตี้บ่อยเพื่อนๆมาบ้านบ่อยมีแขกมาบ้านบ่อยเพื่อนๆกำลังกินข้าวกันอยู่กินข้าวกันอยู่ สักพักนางลุกไปแล้วลุกไปกวาดบ้านหรือเดี๋ยวก็ไปถูบ้านเดี๋ยวก็ไปอะไรอย่างเงี้ยคือแขกยังอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยก็
บางทีน้ำแข็งมันตกนะคะแล้วเดี๋ยวคนเหยียบแล้วมันมันดำ
ไม่ได้แล้วไม่ชอบมันเลอะเทอะโอ
เออ ใช่
กว่าก็จะเลอะเทอะ
มันมันเหมือนไล่แขกอะครับความรู้สึกว่าก็เลยบอกหนูหนูต้องเบาๆหน่อยไว้แขกกลับแล้วหนูอยากทำก็ทำ
้
ที่เล่ามาทั้งหมดนั้นคือช่วงโควิดที่หวานว่างกวาดบ้านสามเวลาหลังอาหารเนี่ยนะคะแต่ว่าหลังๆอ่ะหวานต้องพยายาม เวลาเห็นของตกเวลาเห็นใบไม้หวานก็จะเดินผ่านไป หืม
ไอ้ใบไม้แกมาเลือกตกตรงหน้าฉัน
ใช่ หรือน้ำหยดในบ้านที่เวลาปาร์ตี้มาหวานก็จะแบบ อย่าเห็น
เมื่อก่อนกรี๊ดนะครับเวลาคนทำน้ำหกบนโต๊ะอ่ะ
เหรอ
กรี๊ด แบบคงแขกอะไรไม่สนนะฉันอย่างนั้นเลยเดี๋ยวนั้นเลย
บางทีหวานแบบหวานไม่อยากให้มันสกปรกไง
เอาล่ะที่คุยมานี่คือแมนนวลฝั่งที่ดีนะฮะ
ฟังดูเป็นโรคจิตมาก
อ่าอ่า ที่ดี ข้อควรระวังมีไหมอ่าอ่า
ข้อควรระวังครับอันนี้คือมันจะขึ้นเป็นปริ้นแดงๆ
ใช่ใช่
มี
อ่า
ใช่ครับ
สามเหลี่ยมในแมนนวลคุณ
ใช่ครับ ใช่เดือนละครั้งต้องระวัง
ใครๆก็เป็น
อ๋อเดือนละครั้งเหรอ
เดือนละครั้งเดือนละครั้ง
มันเหวี่ยงขนาดนั้นเลยเหรอ
เดือนละครั้ง
บางทีหวานก็ว่ามันไม่ มัน
มันขนาดนั้นแหละ
มันควบคุมแล้วนะ
นะ
พยายามแล้วนะที่จะแบบไม่จุกจิกคือเรารู้อยู่แล้วอ้าวใช่ช่วงนี้ใกล้ละใกล้ถึงวันนั้นเราก็จะควบคุมสติสติสติ
เออ
ระเบิดตุ้ม มันห้ามห้ามไม่ได้อะ
แล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องแบบอย่างไม่นานนี้เขาจะชอบจัดเสื้อผ้าไว้ให้ตอนเช้านี่เสื้อผ้าของวันพรุ่งนี้นะใส่ใส่ชุดนี้นะ กวางก็โอเคโอเคพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บตื่นมาปุ๊บกวางก็เดินแต่งตัวอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บเดินมากวางเดินเลยไอ้ตรงที่เขาจัดไปแล้วก็ไปใส่เสื้อผ้าตัวเองลงมาเรื่องใหญ่มากแบบต่อไปนี้ฉันจะไม่จัดเสื้อผ้าให้แล้วนะ เธอไม่เห็นความสำคัญกับฉันเลยเห็นฉันแบบฉันอุตส่าห์ทำนู่นทำนี่ให้ระเบิดใหญ่โตมโหฬารคือกวางรู้แล้วนี่มันไม่ปกติ
เออ
<laughs> นี่มันไม่ใช่
มันคือวันนั้น
ใช่ครับ
มันคือวันนั้น
แต่หลังจากนั้นสักประมาณ สองสาม วันน่ะเขาจะรู้ตัวนะครับ
อ่า
แล้วก็มาขอโทษ
ช่วงคลาย
ครับ ช่วงคลายแล้วคลายแล้วหงิดมันงุดหงิด
คลายแหละใช่ แล้วเคยถามเขาว่าเฮ้ยแล้วเธอเธอไม่ไปเหวี่ยงใส่เพื่อนใส่พ่อใส่แม่บ้างเหรอทำไมเหวี่ยงแต่ฉัน
เอาก็พี่ใกล้สุดไง
เออ
เรื่องวันนั้นของเดือนผู้หญิงเท่านั้นที่จะเข้าใจ คุณผู้ชายก็ต้องโดนไปตามระเบียบ แต่แต่แต่ข้อควรระวังของน้ำหวานยังไม่หมด กวางต้องโดนอีกเยอะ จะมีอะไรบ้าง ช่วงหน้าห้ามพลาด
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
ข้อควรระวังข้อที่สอง
เรื่องวันสำคัญครับต้องจำให้ได้
ต้องจำให้ได้
ใช่ครับอันนี้ปัญหาใหญ่โตมโหฬารมากเหมือนกันครับคือกวางอ่ะเป็นคนไม่จำตัวเลขพวกนี้แม้กระทั่งวันเกิดคือคืออันนี้ต้องย้อนไปตั้งแต่บ้านกวางสมัยเด็กๆเลยคือบ้านกวางไม่มีวันพิเศษกันนอกจากวันเกิดมันเลยติดมาตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนนั้นครับพอตอนโตเราก็เลยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องวันพวกนี้เท่าไหร่ก็ทะเลาะกันใหญ่โตอีกครับก็จนกระทั่งมีอยู่รอบนึงบอกว่า เรียกมาคุยกันบอกหวานถ้าหวานยังทะเลาะเรื่องนี้มันจะต้องทะเลาะไปตลอดชีวิตนะเพราะว่าพี่จำไม่ได้จริงๆแล้วแล้วพี่
มันง่ายมากเลย
แล้วพี่พี่กวางบอกเขาตรงๆเลยว่ากวางไม่ได้ให้ความสำคัญกับไอ้พวกวันแบบนี้ เขาก็ณวันนั้นยอม อยู่ได้ไปประมาณสัก ไม่ถึงปีครับ มาใหม่ เรื่องเดิมเรื่องแบบลืมวันอะไรเงี้ยตอนสุดท้ายก็โอเคงั้นเจอกันครึ่งทางแล้วกัน พี่จำไม่ได้จริงๆพี่จดเอาแล้วกันนะ
ว่าก็เลยให้เขาจด
จดใส่ calendar ใน iPhone เอาอะไรเงี้ยคืรับผมก็เลยเป็นข้อตกลงที่น่าจะดูสงบที่สุดแล้วน่าจะดูดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับ
ใช่จด อ ม
ค่ะ
พี่ก็ใช้จ้างเลขา ลงปฏิทินทั้งปี
เห็นไหมมันเรื่องปกติ
ให้จำจริงอ่า
จ้างเลขาลงทั้งปีแล้วยิงไลน์ยิงไลน์มาเตือนแล้วจัดของไว้ให้แล้วด้วยอย่างเงี้ยงานเราจะอยู่แบบโอเค
อ่า ใช่ ใช่
แต่ว่าปีนี้รอดค่ะวาเลนไทน์ที่ผ่านมารอด
โอ
เพราะว่าได้ถ้วายดอกไม้ให้กับหวานแล้วหวานก็เลยบอกว่าหวานก็บอก Happy Valentine นะปีนี้พี่จะสงบไปทั้งปีหวานสัญญา
โอ
เอออ้ย่างคุณกวางนี่มีข้อห้ามอะไรไหมฮะถ้าเป็นแมนนวล
หมายความว่าเขาเคยเขาเคยห้ามอะไรไหม
โอ้ ข้อหนึ่งห้ามเร่ง
อ่า
เป็นคนเร่งไม่ได้ ยิ่งเร่งยิ่งช้ายิ่งเร่งยิ่ง
ลนนะเขาลนอ่าอ่า
กวนประสาทยิ่งแบบ
ยิ่งดึงอ่ะ
เหมือน
ไม่ไม่ลนครับ
ดึงเช่งไม่หล่นค่ะ
ยิ่งไม่อยากทำ
ไม่อยากทำเลยใช่ไหม
ฉันบอกพี่กวางลุกเร็วไปสวัสดีพี่โน่พี่วิลลี่
ใช่
ทางที่ปกติถ้าหวานไม่ได้เป็นคนเตือนเขาสมมติ
อ่าอ่า
เฮ้ยเขาถ้าเขาเห็นเองเขาจะเดินเข้าไปสวัสดีเลยใช่ไหมแต่ถ้าหวานเริ่มเตือนเมื่อไหร่
ทักเมื่อไหร่
ใช่พี่อย่าทำอย่างนี้ ทำข้อสองห้ามบ่น ห้ามบ่นเขาเช่นแบบพี่เนี่ยบอกไปแล้วทำไมอย่างนี้กะเขาก็จะไม่ชอบเขาก็จะทำตรงกันข้าม ทันทีกับสิ่งที่หวานบอกให้เขาทำเช่นหวานบอกเฮ้ยอย่าวางแก้วน้ำหนีดีเอาที่รองจานมาวางดิ
อ่า
วางเลยวางให้เห็นด้วย แล้วเดินไปเลย
ตึง
ทำไมจะวางไม่ได้อ่า
ทำไมใช่ค่ะคำนี้เลยทำไมจะวางไม่ได้
อ่า อ่า
หวานก็โอเคต่อไปหวานไม่บ่นละพอไม่บ่นแล้วดีไม่บ่นแล้วก็จะทำตรงใจอันนี้อันต่อมาคือห้ามว่า สมมติหวานทะเลาะเขาแล้วหวานแบบพี่ทำไมพี่แบบ เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้อ่ะพี่เป็นอย่างนี้ไม่ได้เขาก็จะทำตรงกันข้ามทันทีกับสิ่งที่เราว่า
อืม
เขาจะไม่ชอบการโดนต่อว่าซึ่งข้อนี้เขารู้ดีว่าห้ามต่อว่าเขาจะพูดเขาต้องพูดด้วยเหตุผลหนึ่งสองสามสี่ และห้ามพูดเป็นพืชต้องพูดเป็น bullet
อ่าเป็น bullet
ไม่ดูเป็นคนงี่เง่าจังวะ
เป็น point point
<laughs> มันเป็นจริงๆว่าเคยไลน์ค่ะเขาเป็นพืชไงเขาไม่อ่าน แต่ถ้าไลน์เป็นหนึ่งสองสามสี่เขาจะรับฟังถ้าตรงกับใจเขาเขาจะทำเป็นคนอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นทางที่ดีคือถ้าอยากให้เขาทำอะไรเนี่ย
อ๋อ
พูดพูดดีๆแบบพี่กวางหวานแนะนำว่าอย่างนี้ดีไหม คือต้องเลือกเลือกสรรคำพูด
และ
เลือกสรรคำพูด
ในการ
อันนี้ไม่ได้เป็นเฉพาะกับหวานนะครับ
เป็นกับทุกคนค่ะ
เป็นเป็นกับทั้งโลกนี้
ใช่ค่ะเป็นกับ
คือกวางเคย เมื่อไม่นานมานี้กวางเปิดแบรนด์แบรนด์ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ครับงานไม้เป็นงานแบบเป็นงาน
อ่าอ่า
craft ทำ handmade อะไรเงี้ยครับผมก็คือกวางเขียน mark ไว้เลยว่า ห้ามเร่งห้ามสั่ง ห้ามเหมือนห้ามห้ามตั้ง deadline กวางครับคือกวางจะทำห้ามออกแบบให้ด้วย
เขาจะต้องเป็นคนทำ
อ่าต้องเป็นคนทำให้แล้วมันเคยมีลูกค้าแหวกแหวกคนหนึ่งครับคือมาสั่งมีรูปมาให้มี reference มาให้ตั้งปุ้มจะเอาแบบนี้กวางก็ได้แล้วคืองานออกมาก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเขาก็แต่ก็กลับมาสั่งใหม่นะ
เขาชอบแนวพี่ไงหนูบอก
เออไม่รู้เขาเหมือนกัน
เขาชอบลองของ
เออ
เหมือนเหมือนชอบละลังเนื้อชอบลังยา
ไปไหนต้องไปให้สุดนะกวางนะใช่ไหม
อ่าใช่
สุดค่ะ
ถ้าเราจะไปแล้วต้องไปให้สุด
โหคือเขาแบบซื้อคือตุ้มจัดเต็มมากในในในทุกอย่างเนี่ยเขาทำเหมือนตอนทำไม้ก็โควิดก็อยู่ดีมาถึงตุ้มโอ้บ้านมีเครื่องจักรเต็มเลย งงมาก
บ้านบ้านมีเครื่องจักรเลยเหรอ
เรียนมาทางนี้เหรอครับ
กวางเป็น architect ครับเป็นสถาปนิกมาก่อนแต่ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนด้านงานไม้ใช่
เป็นสถาปนิกแต่ไม่ได้ทำ ไม่ได้กิน
ใช่
ครับ
อ๋อ
ค่ะเวลาเขาทำอะไรเขาต้องทำให้สุดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่า smart home นี่ทำยังไงฮะ smart home
โอ้โห
เริ่มเริ่มแรกคือแค่อยากให้มันมีแอร์ที่มันเปิดตามเวลาเฉยๆแค่นั้นโจทย์แรกแค่นั้นก็ไป
อ่าโอเค
ทำการบ้านดูว่ายังไงดีวะจริงๆมันก็แค่กดไอ้ timer ที่ที่นั่นก็ได้แต่ว่าคือแบบอยากได้มันแบบ
ทั้งบ้าน
เท่ๆกว่านั้นอะไรเงี้ยครับไป search ดูก็เลยเจอชิ้นแรกที่มันเป็น smart home ชิ้นแรกคือเป็นตัวควบคุมแอร์แล้วก็เลยต้องรู้ว่าอ๋อตัวควบคุมแอร์มันต้องมี Google Home อีกตัวหนึ่งแล้วก็โอเคเพราะฉะนั้นจัดมาชุดแรกเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมครับนั่งอ่าน manual เฮ้ย Google Home มันทำอย่างนี้ได้ด้วยว่ะมันทำอย่างงู้นได้ด้วยว่ะมันปรับไฟได้มันมีอะไรได้เต็มไปหมดเลยก็เลยลามไปเรื่องไฟ
ระบบไฟในบ้าน
ระบบไฟทั้งบ้านเปลี่ยนสวิตช์เปลี่ยนอะไรเงี้ยแรกๆก็พยายามทำเองอยู่ครับ ก็เหมือนตอนที่ทำรถแหละครับจิ้มไปจิ้มมาเจาะนู่นเจาะนี่บ้านเป็นรู
หนูมีอยู่วันหนึ่งว่าขอเล่า หนูหนูมาช่วยพี่หน่อยช่วยช่วยกันขยับตู้หวานบอกพี่จะเอาอะไรตรงเนี้ย อ๋อเดี๋ยวพี่จะเจาะจากตรงเนี้ยให้มันทะลุไปตรงนั้นหวานบอกเฮ้ยผนังบ้านเรามันไม่ได้เป็นผนังเบาอย่างนั้นบอกว่ามันมันเป็นชื่ออะไร
อืม
เป็น precast
นะ มันเป็น precast เจาะเข้าไป เฮ้ยไม่ได้ว่ะขยับขึ้นมาหน่อยเจาะเข้าไปเฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วปัก หวานบอกเละหวานบอกเฮ้ยยังไงอะ
เละ
ไม่ได้ว่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขยับไปอีกรูนึงหวานบอกฮะขยับไปอีกรูนึงมันก็พื้นเดียวกันป่ะไม่เราต้องรออีกรอบนึงจะได้รู้เพื่อจะลอดสายอะไรเงี้ยจึงจะปัก หวานก็เลยแบบเป็นไงล่ะพี่ทุกวันนี้รูนั้นนะคะก็ยังอยู่
เก็บเป็นอนุสรณ์ไว้
เป็นอนุสรณ์บอกนี่เราจะไม่โป๊ไม่เก็บอะไรมาเลยไม่เราจะเก็บเป็นอนุสรณ์ให้คนดูว่าเนี่ยคือเขาเจาะ
แหมแหมแหมกวางนี่ชอบลองผิดลองถูกซะจริงๆ สมแล้วกับการเป็นช่าง แต่ดูท่าทางน้ำหวานน่าจะปวดหัวกับช่างคนนี้มากนะคะ ช่วงหน้ามาผ่อนคลายอาการปวดหัวด้วยการเล่นเกมสนุกๆ จะเป็นเกมอะไรห้ามพลาด
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิทอ่ะในฐานะที่คุณสองคนเนี่ยนะครับเป็นทั้งนักร้องทั้งคู่อยู่แล้วเกมนี้ผมจัดมาให้คุณนะเพื่อพิสูจน์ความจริงที่โดนเผาไปวันนี้
แย่แล้ว
อืม
กับเกม เนื้อดีเพลงโดน ต่อจากนี้ไปนะครับผมจะอ่านเนื้อเพลงให้พวกคุณพออ่านเสร็จปุ๊บพวกคุณก็ตอบมาให้ได้ว่าชื่อเพลงว่าอะไร
ค่ะ
ซึ่งเป็นเพลงของกวางกับหวาน
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นเพลงของเอบิโนโมและซาซ่าเท่านั้น
นี่แหละนี่แหละยาก
นี่คือสิ่งที่เราต้องการคือความอับอาย
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วล่ะ
เอาเอาผมปิดหน้าก่อนนะมาเขินผิดแน่
พร้อมนะเพลงแรกของเราก็รักในใจ หมดไปเมื่อเธอทิ้งกัน อย่าหวังให้เราเป็นอย่างเคยมันเลยตอนอวสานเรื่องราวของเธอและฉัน
เพลงหนู
ความเดิมตอนที่แล้วค่ะ
ความเดิมตอนที่แล้
ถูกต้อง
ว
เออ
มาแล้วครับเสียง
สมองเราก็ยังพอใช้ได้นะเนี่ย
ได้คนนี้ยังเล่นอยู่อันนี้อันนี้เล่นคอนเสิร์ตอยู่
เฮ้ยใช้ได้ อ่ะ พี่โน่ครับ
พร้อมนะ คิดให้ดีระวังเสียใจ อยู่ตัวคนเดียวเหงานะจะบอกให้ อยากมีลูกขึ้นมาเอ๊ะทำยังไง
ตอบได้ตอบได้ครับอันนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
เหลอของซาซ่าครับ
ไอ
ใช่เปล่า
้ใช่
เหลอของซาซ่าถูกต้อง อ่าเพลงต่อไป
ค่ะ
สายตาเธอที่จ้องมองกันอยู่เล่นเอาฉันใจทั้งใจไววัน ฝืนไม่มองไม่เห็นแค่เพียงไม่นานที่สุดใจฉันก็คงต้องแพ้นี่เป็นร้องแบบมอญ
<laughs> ทุกครั้งที่ต่อไปร้องเพลงเนี้ยจะนึกถึงเสียงพี่วิลลี่เขาบอก เพลงนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ไม่เหมือนเรื่องเลยชื่อเพลง
ค่ะ แค่เห็นเธอแล้วก็ใจละลายใจละลายใช่ค่ะ
เฉลยใจละลายถูกต้องโอ้โห
เก่งมากอ่ะ
เฮ้ย ได้อยู่อ่ะ
อ๋อ
ตาคุณบ้างละ
เวลาอย่างนี้ สิ่งที่เธอถามกัน รู้ไว้เรื่องนั้น มันไม่เห็นนะมันจะสำคัญนะ
เอาเอาพี่กวางพี่กวางต้องตอบได้นะพี่กวางเพิ่งร้องอยู่เมื่อคืนนะ
เอาแล้ว
อุ้ยเขาใบ้ให้ขนาดนี้ด้วย
เลือกได้ไหมครับ
เลือกได้ไหมใช่ไหมครับ
<laughs>
อ่า
เลือกได้ไหมโอ้
เกือบเกือบไม่ไหวเหมือนกัน
เฮ้ยเขาแม่นเขาแม่นเรื่องนี้มาก
ค่ะ
เอาละเว้ย
อ่ะ
เอาละ
ต่อไปทุกที ที่เธอไปก็คอยไปเฝ้ารอทุกครั้งเธอเดินผ่านก็คงเห็น
เข้าใจใช่ไหมที่ฉันทำเพราะอะไรแหละเพราะใครเข้าใจใช่ไหมของซาซาค่ะ
โอ
เข้าใจใช่ไหมถูกต้อง
้
มันเป็นเพลงที่ยังร้องอยู่ไง
เออ
เตรียมนะแต่ที่จริงมันเป็นห่วงเธอ ที่คอยเฝ้าถามเธอบ่อยๆ เธอจะไปกับใครที่ไหนอย่างน้อยก็บอกให้ฉันหน่อยนะคนดี
เกือบเกือบไม่รอดใจน้อยครับ
ใจน้อย
ใจน้อยใช่ไหม
ถูกต้อง
ถูก ใจน้อย
นี่ก็ร้องอยู่เมื่อคืน
อ่ะคนผิดคือฉันไม่ใช่เธออย่าร้องอย่าร้องให้เลยเธอหันหน้ามาคุยกันก่อนดีไหม
I'm sorry ครับ
I'm sorry ถูกต้อง โอเค
ไม่
ก็ยังเดาใจไม่ถูก อยากจะรู้ แต่ใครคนหนึ่ง มันรักเธอหมดทั้งหัวใจ
เฮ้ยถามจริง
อ๋อ พูดไม่ค่อยเก่ง
พูดไม่ค่อยเก่งใช่ไหม โอ้โห เกือบไม่รอดอันนี้อีกแล้ว
เกือบ
หวานพูดจริงนะ
ที่บอกครับ
เวลามันไม่เป็นเพลงอ่ะ
เวลากวางจำกวางจำเป็นคำสตาร์ทเนี่ยครับคำแรกอ่ะแล้วที่พอคำแรกมันไม่มามันอะไรวะ
เออ ไม่ใช่
ไม่แต่ คือพี่กวางอ่ะคอนเสิร์ตบ่อยกว่าวงหวานมากอ่ะแล้วเขาร้องเพลงพวกเนี้ย บ่อยมากๆอ่ะอย่างน้อยอาทิตย์ละวันสองวันหวานไม่น่าไม่อยากเชื่อว่าเขาจะเป็นอย่างเงี้ย หวานอับอายมาก
เพลงต่อไปไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ถึงจะควรพูดมันออกไป คำสั้นๆคำเดียวนี้
พูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกพูดไม่ค่อยถูกของ เอ บี Normal ค่ะ
พูดไม่ค่อยถูกใช่ไหมครับ
ใช่
ก็บอก
พูดไม่ค่อย
เฮ้ย
แล้วว่า
ถูก
ได้นี่หว่า
ชื่อเทป
เออ
เอ
เออ
อ ดูแลเขาดีๆ
ยามแก่
ยามแก่อ่ะ
จะยังไง คนหนึ่งต้องเจ็บ หากว่าฉันตัดสินใจ จะยังไง คนหนึ่งก็ ต้องปวดอ่ะจะให้ฉันทำยังไงกับเหตุการณ์นี้
เพลงนี้ใช้เวลาประมาณสี่เดือนในการจำชื่อเพลงนะครับ
ครับ
เพราะชื่อมันยาวและสับสนมากเขาที่เพิ่งเจอกับเธอที่มาก่อนเลยจำได้
สี่เดือนเลย
สี่เดือนจริงๆนี่ไม่ได้พูดเล่น สี่เดือนกับวงกวางเนี่ยคือแบบเอ้ยเล่นเพลงนี้เขาที่เพิ่งเจอแล้วอะไรต่อ <laughs> ชื่อเพลงมันยาวๆมากเขาที่เพิ่งเจอกับเธอที่มาก่อนครับ
เป๊ะอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่สิ
โอ้โห
มันไม่มันไม่ยากเลยอ่ะ
เฮ้ยสุดยอด
โอเคครับยังทุกคนยังเรียกเป็นศิลปินกวาง เอ บี Normal ได้ครับผม
ได้ครับ
อ่
ยังเรียกหวานซาซา
คุณไม่พลาด
า
ได้ครับ
เลยสรุปคะแนนนะครับได้ไป
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ความทรงความจำยังได้อยู่
อ้าว ให้ทั้งคู่ฝากผลงานดีกว่า
เอาเลยเอาเลยคุณอยากจะฝากอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ปีนี้นะคะก็มีละครสามเรื่องนะคะเรื่องหนึ่งทางช่องสามด้วยพรชีวันนะคะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของดวงใจเทวพรหมนะคะก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็มีโรงเรียนสอนดำน้ำนะคะ Rocker Diver
นี่
ค่ะก็พี่กวางเป็นครูนะคะอีกไม่นานหว่าก็จะเป็นครูก็ใครอยากเรียนดำน้ำใครอยากสัมผัสโลกใต้น้ำอะไร add ไลน์มาเลยนะคะ at rocker diver ค่ะ
อ่าเอาละครับไปติดตามกัน
แล้วพี่กวางอ่ะ
ครับของกวางก็เพลงใหม่ตอนนี้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะ
กวางครับ
ว้าว
ครับผมก็สักประมาณเดือนสองเดือนนี้น่าจะได้ดูกันแล้วนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็มีละครตอนนี้กำลังจะ on อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมผม
ดีมากครับสนุกมากๆขอบคุณมากครับทั้งสองคน
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสนุกมากครับ
ยินดีครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับเวลาเดิมครับ สิบโมงห้าสิบห้านาทีกับรายการโต๊ะแชร์มหาชนคนไม่
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่
สน
สนิ
ทสวัสดีครับ
ท บอกไม่เที่ยวไม่เที่ยวเห็นลงไอจีเต็มไปหมดเลย
เขามีรูปลงเยอะกว่าเราเป็นสามอาทิตย์เพราะว่านางไปเจอผู้เป็นตากล้องผู้ชายชวนไปถ่ายรูปหกโมงเช้ามันก็สู้
เฮ้ยเพื่อนเราไม่ปกติแล้วว่ะสงสัยจะต้องพบแพทย์
ไอ้นุ่นถามว่าแล้วหมอเขานัดอีกทีเมื่อไหร่
ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องอะครับบอกทำไมอะครับ ปล่อยเขาไปเถอะ